ครับ สวัสดีครับ จากร้าน Southern Marine Tech นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวโทรศัพท์ดาวเทียมนะครับ เป็นแบรนด์ทูรยานะครับ ทูรยาตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ยมันออกแบบมาคล้ายๆโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ แล้วก็มีซิมของเขานะครับ ที่เป็นซิมทูรยา แต่ต้องซื้อแยกนะครับ มันจะมีหน่วยเป็น unit นะครับ การใช้ก็คือ หนึ่ง นาทีต่อ หนึ่ง ครั้งก็เท่ากับ หนึ่ง unit นะครับไอตัวซิมตัวเนี้ยอาจจะมีค่าโทรให้อยู่ สิบ unit นะฮะ แล้วแต่แพ็กเกจนะครับ ซิมจะมีแพ็กเกจของเขานะครับ ก็อัตราค่าโทรนะครับ ก็คือ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อนาทีนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเปิดให้ดูนะครับ อ่า อันดับแรกก็จะมีตัวโทรศัพท์ของเขานะครับผม นะฮะ body ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย body เขานะครับ กระทัดรัดนะครับ สวยงามนะครับ เหมือนโทรศัพท์มือถือเลยครับ นะฮะ ปุ่มกดใช้งานง่ายนะครับ ปุ่ม power ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวการโทรออกโทรเข้าให้นะครับ ก็มี test กับที่ไต่พีทอ่า ไต่ บาสไปแล้วนะครับ ที่โทรไปที่หลักแก๊สนะครับ ไอแนวท่อตรงนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก็เหมือนกับโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะฮะ นี่ฮะ หน้าจอเป็นสีนะครับ หน้าจอสี นะฮะ เป็นหน้าจอสี การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ในนี้ อ่า แพ็กเกจ accessory นะครับ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์สำหรับปลั๊กไฟนะครับ เนี่ย ก็เอาเอามาสวมเข้ากับชุดปลั๊กไฟของเขานะครับ จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับ เนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไร การใช้งานไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เราสั่งเข้ามาขายในราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ประกันหนึ่งปีนะครับ นะฮะ ก็ใช้ไม่ยากนะครับ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ เรื่องของค่าโทรเนี่ยก็สามารถเติมเงินได้นะครับ เติมได้ครั้งละ สามสิบ unit ก็คือ สามสิบ หน่วย ห้าสิบ หน่วย หนึ่งร้อย หน่วย สองร้อย หน่วยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย ถ้าภายใน หนึ่ง ปีของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่มีการตัดสัญญาณนะครับ แต่ถ้าครบอายุซิม หนึ่ง ปีเนี่ย ค่ารักษาซิมก็อยู่พันนิดๆนะครับ แต่ถ้าเราจะไม่รักษาซิมก็คือจะไม่เอาเบอร์นั้นแล้ว เราก็ซื้อการ์ดใหม่ก็เนี่ยฮะ เก้าร้อย กว่าบาท ไม่ถึงพันนะครับ ก็จะได้ซิมแล้วก็ค่าโทรอีก สิบ unit ก็อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นทางเลือกหลายรูปแบบนะฮะ ถามว่ามีโทรศัพท์ดาวเทียมมันดียังไงก็คือว่า ตัวนี้เนี่ยมัน สามารถช่วยเหลือเราในเวลาฉุกเฉินอยู่กลางทะเลจุดที่ไม่มีสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็การรับสัญญาณเนี่ยนะครับการรับสัญญาณเนี่ยตัวเนี้ยมันใช้คลื่นคลื่นสัญญาณเป็นระบบอิริเดียมซึ่งดาวเทียมวงโคจรรอบโลกสูงมาก ถามว่าเสถียรไหมเสถียรมากมุมองศาการรับสัญญาณดีนะครับสัญญาณไม่ขาดหายเลยอันนี้ช่างเอการันตีนะครับเพราะว่าสัญญาณอิริเดียมเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังใช้ดาวเทียมกันเยอะนะครับในโหมดของอิริเดียมนะครับสรุปง่ายๆก็คือจุดอับสัญญาณมันน้อยนั่นเองก็คือสามารถใช้พื้นที่ไหนก็ได้ไม่ต้องทะเลก็ได้นะครับพวกกลุ่มงานเขางานป่างาน เดินป่างานอะไรเงี้ยก็ได้หมดพื้นที่อับสัญญาณทุกที่นะครับมีไว้ก็อุ่นใจนะครับใช้งานไว้โทร เวลาฉุกเฉินนะครับกรณีฉุกเฉินโทรศัพท์ดาวเทียมเนี่ย กรณีฉุกเฉินการจำเป็นอะไรเงี้ยมันต้องใช้นะครับผม ก็สนใจติดต่อเข้ามาที่ Southern Marine Tech ช่างเอหรือว่าตัวแทน Southern นะครับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับสนใจก็สอบถามใกล้บ้านท่านก็ได้หรือว่าต้องการข้อมูลเทคนิคก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยววิธีการรีวิวการใช้งานการอะไรก็ทำใน อี พี ต่อๆไปนะครับวันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเรื่องนี้ฮะโทรศัพท์ดาวเทียมนะครับแบรนด์ทูรยา สัญญาณชัดเจนนะครับค่าโทรถูกนะครับไม่ต้อง ไม่โดนตัดด้วยบางแบรนด์เนี่ยเราใช้ไปแล้วพอเราไม่ใช้สัญญาณมันเงินเราหายไปเลยเงินที่เราเติมหลักหลายพันมันหายไปแต่อันนี้ไม่ต้องอันนี้เงินเติมไว้ก็หลักไม่กี่ร้อยบาทไม่กี่พันบาทนะครับไม่กี่ร้อยครับแล้วก็ยังคงอยู่ด้วยนะครับเงินไม่หายนะครับเพราะว่าเรารักษาซิมได้แต่ถ้าเราไม่รักษาซิมก็ซื้อซิมใหม่แค่นั้นเองนะฮะโอเคครับสวัสดีครับผม